จังหวัดกาญเตือน4 อำเภอเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขัง และดินถล่มระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคมนี้ วันที่ 18 ตุลาคม 2567 นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และผู้อำนวยการจังหวัด กล่าวว่าด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางแจ้งว่าได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่ 3 วงเล็บ 226/2567 ลงวันที่ 18 ตุลาคม 2567 เวลา 5 นาฬิกา แจ้งว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลางทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่โดยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออก และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มีประกาศฉบับที่ 17/2567 ลงวันที่ 17 ตุลาคม 2567 คาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มบริเวณพื้นที่ต้นน้ำโดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ระหว่างวันที่ 19-23 ตุลาคมนี้ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังและดินถล่ม ระหว่างวันที่ 19-23 ตุลาคม 2567 รวม 4 อำเภอประกอบด้วย อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอพนมทวน และอำเภอท่ามะกา ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ จึงให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาล กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบล และหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการป้องกันและเฝ้าระวังดังนี้ 1. กรณีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ให้ดำเนินการแจ้งไปยังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาล กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชน ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการ ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งก่อสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงอันตรายจากฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกร ควรป้องกันทางการเกษตรที่อาจได้รับความเสียหายด้วย 2. กรณีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ให้ติดตามปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่แต่ละจุดอย่างใกล้ชิด รวมถึงเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก หรือบริเวณฝนสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดอุทกภัยได้สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติโดยเฉพาะถ้ำน้ำตก ถ้ำลอด หากมีฝนตกหนักมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัย ให้ผู้อำนวยการอำเภอสั่งการหน่วยงานที่รับผิดชอบประกาศแจ้งเตือน และปิดกั้นพื้นที่ ห้ามบุคคลใดเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัย ตลอด 24 ชั่วโมง 3. ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกระดับ และหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประสานหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบการก่อสร้างบำรุงรักษาถนน ในการตรวจสอบปรับปรุงกำหนดมาตรการแก้ไข ปัญหาโครงการที่ส่งผลกระทบ ต่อปัญหาการระบายน้ำในช่วงฝนตกหนัก พร้อมทั้งให้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกการจราจร ติดตั้งป้าย สัญญาณจราจรแจ้งเตือนประชาชนใช้ความระมัดระวัง หรือหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวให้ชัดเจน และ 4 หากมีแนวโน้มจะเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ ให้ถือปฏิบัติตามข้อสั่งการและมาตรการตามหนังสือกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรีด่วนที่สุดที่กจ. กอปพจ 0021/ว194 ลงวันที่ 13 มิถุนายน 2567 และสามารถแจ้งเหตุผ่านทางโทรศัพท์สายด่วน 1784 หรือแจ้งผ่านไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 โดยดำเนินการเพิ่มเพื่อนไลน์ ID @1784DDPM ตลอด 24 ชั่วโมง และรายงานการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรีทราบ ทันทีที่หมายเลขโทรศัพท์ 034 515 998 เพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป